สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมมีรถสวยๆ2คันมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้เลือกไปใช้กันครับและที่สำคัญมีความแตกต่างคนละ step ก็คือคันหนึ่งเป็นเกียร์ automatic นะครับธรรมดาเป็นรุ่นเตี้ยอีกคันหนึ่งเป็นตัวยกสูงคนละค่ายเป็น 4 wheel drive แล้วราคา 600,000 ต้นๆผมบอกเลยน่าซื้อมากๆรถเกรด A และที่สำคัญครับเพื่อนๆในส่วนของ2คันนี้ราคาเพิ่งออกนะครับผมเลยรีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมเอาเลือกไปใช้งานกันมาคันแรกเป็น 6862 6862 หน้าปี 19 นะเป็น Z Edition 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ใครหาอยู่รีบเลยมีคันเดียว คันนี้มีแกะฝาหน้า1ครั้งนะแต่ว่าฝาเดิมนะเพื่อนๆเนี่ยฝาเดิมนะครับเนี่ยฝาเดิมนะครับเนี่ยไม่เข้า เนี่ยฝาเดิมอันนี้น่าจะเป็น ซ่อมกระเทาะหินนี่เห็นไหมเงาะเดิมๆเครื่องแห้งๆ เดินนิ่งๆคานเดิมๆเพื่อนๆครับรีบเลยมีคันเดียวราคาผมแจ้งไปเลย 369,000 บาทคันนี้นะเครื่องนิ่งๆแบบเนี้ย 369,000 บาทเท่านั้นราคาเปิดไปแล้ว ใครอยากได้เอาไปใช้งาน รีบมาดูเลยนะครับไม่ต้องมาดู จองเลยนะครับเนี่ยยางเหลือๆครึ่งนิ้วเลยซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ยางเป็นยางปี 24 นะ ยางได้ปี 24 โอ้สวยงามมากเพื่อน เป็น J Plus นะครับเป็น J Plus รุ่นนี้ไฟฟ้าหมดแล้วเนี่ยกุญแจได้มา1ชุดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 261,269 กิโลเมตรไมล์จริง ผมบอกเลยว่าช่วงล่างเครื่องยนต์ดีมากนะครับผมขับมา2รอบแล้ว test ให้เพื่อนๆเรียบร้อย โครงสร้างหลักไม่มีแกะน็อตนะครับดูเอา นี่ น็อตเดิมๆนะครับซ้ายขวาหน้าหลังมีแกะฝาหน้าอย่างเดียวเท่านั้น นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์นะที่พักแขนวางแก้วได้2จุด นะครับเนี่ยเพื่อนๆดู ภายในสวยๆเลย พาครอบครัวไปเที่ยว ไปไหนมาไหนได้เลยแล้วเพราะเป็นแคลรี่บอยทรง เป็นรุ่นใหม่นะเป็นรุ่นใหม่ เป็นรุ่น V2 แล้วรุ่นนี้ผมบอกเลยว่ามันสวยเพื่อนเนี่ยแคลรี่บอยสวยมากนะครับอ่ะมาดู นี่ โช้คแน่นๆเลยโช้คตัวฝากระจกนะครับแน่นๆเลยน็อตไม่เคยแกะนั้นเพื่อนนะ เนี่ยฝาท้าย เนี่ยดู คันนี้ไม่มี liner นะเพื่อนนะแต่ว่ามีตัว ยางนะครับยางปูพื้นให้นะครับเป็นสเปคของเขาแหละนะครับ กันชนหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับ นี่นะครับ ถอยหลัง2จุด นี่ช่วงล่างแบบนี้เลยแห้งๆอย่างนี้เลยเพื่อน เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับ ไมล์แข็งหน่อยแต่ราคาได้เลย 369,000 บาทปี 19 มา นี่ ดูเอา สีสวยเลยอ่ะ มาดูเอกสารครับ ปี 19 นะครับ นี่ เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนรย1นะ นั่งสอนตอนท้ายบรรทุกมีหลังคา ก็คือลงเล่มให้เรียบร้อย เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 ม้า ลำสำคัญคือลำดับที่ 1 ครับ เพื่อนๆซื้อไปก็ถ้าซื้อสดนะก็เป็นผู้ครอบครองลำดับที่ 2 เลย อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ หายากในประเทศไทย อ่ะ คันที่ 2 สุดหล่อ คันนี้ราคาดีดมาโคตรเล้าเลย อ่ะ 6255 ใครหา 4 wheel ไปใช้ ลุยป่าลุยเขา ลุยสวน ลุยนา ลุยไร่ คันนี้ไปเลยหล่อๆ พร้อมแคลรี่บอย มาดูโครงสร้าง คันนี้ผมแจ้งราคาไปเลย 619,000 เท่านั้น 619 เท่านั้นเนี่ย เดิมๆ เพื่อนดูเทอร์โบนะครับ เป็น VGS นะ เทอร์โบไฟฟ้า นี่ โอ้โห เดิมมากคันนี้ สวยๆ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ ตัวเรดาร์จับในส่วนกล้องหน้านะครับ เนี่ย4จุดเลยนะครับ มีครบของครบ ยางเหลือๆเพื่อนดูนิ้วผมจมเลย ยางเป็นปี หาปีก่อนเพื่อน โอ้โห ผมมองไม่เห็น โอเค ติดไว้ก่อน คันนี้ อ๋อ นี่ไงเนี่ย ยางปี23ครับ23แห้งๆ สวยๆ แบบนี้ ว้าวมาก เพื่อนๆดูสภาพภายนอกนะ เป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุก หรือ white pearl นะครับ ภาษาอังกฤษมันนะ เนี่ยน็อตเดิมๆครับเพื่อน ดูนี่แก้มเดิมๆ ระบบสตาร์ทเป็น push start นะครับ ระบบ traction control นะครับ เตือนก่อนการชนด้านหน้า ปรับระดับไฟหน้าได้ 4 ระดับ อย่างนี้ครับ ไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift บวกลบ ขับซิ่งซิ่งนี่เลย อ่ะ มาดูเลขไมล์119,835 ใครอยากได้คันนี้รีบโทรมานะครับ มีคันเดียวเลย 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มิตซูบิชิโอ้โห ขายดีมากอันนี้ นี่เห็นไหมมีในส่วนของ shift on the fly ก็คือตัวปรับนะครับ เนี่ยตัวปรับในส่วนของสวิตช์การเล่นขับ 2 หลังล้อหลัง ขับ4 high 4ล้อนะครับ4 low แล้วก็มี4 low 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 อีกนะ อันนี้คือแบบเอาไว้แบบลุยโคลนลุยเนี่ยน้ำจริงๆอะครับ ตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ผมบอกเลย เล่นกันเยอะรุ่นนี้นะครับ เล่นกันเยอะมีคนใช้เยอะนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะ ใครอยากได้คันนี้รีบเลยครับ 619,000 เท่านั้นเอง นี่ภายในสวยๆสวยมากเอาง่ายๆไม่ใช่สวยธรรมดาแอร์หลัง ครบเลยนะครับ ด้านหลังก็มีนี่ที่พักแขนวางแก้วได้สองกระป๋องไม่ถึงเบียร์ไม่ใช่ ประมาณนี้เพื่อน <coughs> นี่ ทัสีแห้งๆเลยนะครับ แคลรี่บอยพร้อมกับตัว rack หลังคามาพร้อมเรียบร้อยเพื่อนๆไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้ววางของได้เลยบรรทุกรับน้ำหนักได้ถึง50กิโล อ่ะดู ท้ายเดิมๆดู liner ครับ โช้คอัพในส่วนของตัวกระจกปิดแคลรี่บอยใช้งานได้ปกติเลย น็อตไม่เคยแกะนะเพื่อนดูนะนี่ น็อตหลังเดิมๆ <coughs> นี่ครับเดิมๆเลย ใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะกล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ยางอะไหล่อยู่ด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดพร้อม นี่ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหมายถึงรูปภาพเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการตัดสินใจรีบเลยนะครับผมมีเรียบร้อยข้อมูล พร้อมขายเลยคันนี้อ่ะมาดูเอกสารกัน ปี21ครับ นี่ เป็นเครื่องยนต์2จริงๆมันเป็น 2.4 ไมเวทนะ เป็นนี่ดูแรงม้ามัน100นะครับ81แรงม้า ระดับที่1ครับเพื่อนๆครับอย่าไปซีเรียสมัน ในส่วนของเลขไมล์วิ่งแสนหน่อยๆถือว่ากำลังดีเลยในส่วนของ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้4 wheel drive หายากนะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมรีบนำเสนอเพื่อนก่อนที่จะถูกคนอื่นซื้อไปก่อนนะราคานี้ถ้าซื้อสดไม่มีแวต 7% เสียค่าโอน 2,700 บาทเท่านั้นใครอยากได้รีบโทรมาไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ